พรรษาแรกเท่านั้น หลวงปู่แสงญาณวโรนี่สิ้นกิเลส อาสวะ สิ้นอาสวะ กิเลสเตผีถูกถอนรากถอนโคนตั้งแต่พรรษาแรก อันนี้เขียนไว้นะในประวัตินะ จริงใจแค่ไหนอันนี้พิจารณาไตร่ตรองกันเอง เดี๋ยวบอกถ้าถ้าถ้าจะพูดว่าเอ้าอ้าวทำไมมันรวดเร็วขนาดนั้น ลูกต้องเข้าใจด้วยว่าอุคติตันยูวิปติตันยู ยังมีทุกกาลเวลานะ เพราะสันทิฏฐิโกนี่ ในการรู้เองเห็นเอง อากาลิโกนี่ไม่จำกัดกาลเวลานะลูกนะ ถ้าบอกว่าไม่มี พวกนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติไว้เราก็เป็นพระวัคพระวงศ์ อากาลิโกไม่จำกัดกาลเวลา ธรรมะของพระพุทธเจ้ารู้แล้วก็รู้เลยเห็นแล้วก็เห็นเลย หลวงปู่ล่าเขียนประตูเทศเนี่ย ตอนแรกก็จะเพียรพยายาม ทำจิตภาวนา ทางด้านสมาธิ ให้สุดโต่ง แล้วก็จะเดินปัญญาในบั้นปลายสุดท้าย เมื่อสมาธิได้สมบูรณ์บริบูรณ์ แต่เมื่อถึงที่สุดมันแล้ว มันก็ไม่ถามใครอ่ะ เห็นว่า มันก็รู้เองเห็นเองของมันอ่ะ มันไม่ถามใครอีก มันไม่ไปไม่ไม่ไปถามคนนั้นคนนี้อีกว่าที่ที่กับผม ที่ประพฤติปฏิบัติมานี่ถูกต้องหรือไม่ ปฏิบัติมาแบบนี้ถูกต้องไหม ไม่ถาม แม้แต่พระพุทธเจ้ามาก็ไม่ถามแต่จะกราบพระพุทธเจ้าอย่างสุดโต่ง เคารพเทิดทูน นี่เราก็เหมือนกัน